สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดกันครับ ขอบคุณข่าวสดมากๆเลยนะครับผม ชบาแก้วลั่นซิวทองชิง สาวเจ้าภาพวันนี้นะครับ ยกเหล็กฟุตซอลแชมป์จักรยานปิงปองก็เฮ ทัพชบาแก้วชิงบอลหญิงซีเกมกับเจ้าภาพ สาวเจ้าภาพเวียดนามค่ำวันนี้ โค้ชมิโยมั่นใจชนะได้เฮไม่หวั่น ปลดล็อกผับโอเกะเปิดหนึ่งมิยอ อาอาบนวดห้ามใส่แมสนี่มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห ไทยๆจริงๆ เดี๋ยวนี้ไปผับ อะไรเขาก็ไม่ค่อยใส่แมสกันแล้วครับ อาบอบนวดให้ใส่แมส โอ้โห คนคิดนี่ทำไม innocent จริงเลย จริงเลย ถึงเที่ยงคืน ต้องปิด ห้ามนั่งยาว นำร่องสามสิบจังหวัดโซน สีฟ้าเขียว เข้มพนักงานต้องฉีดครบ วัคซีนครบ เอ ที เค ป่วยพรวด หกจุดสี่ พันตาย สี่สิบเอ็ด ปลดล็อกผับ คาราโอเกะ อาบอบนวด สบคไฟเขียวเปิดถึงถึงเที่ยงคืนนะครับ เริ่มหนึ่งมิยอ ก็ไม่กี่วันเนี่ยดิ อีกสิบวันข้างหน้าในพื้นที่ปรับโซน สีใหม่สามจังหวัดสีเขียว สิบสี่ จังหวัด อันนี้อะไรครับ โคนเจ้าภาพ ขุนพล ฟุตซอล ทีมชาติไทย ฉลองเหรียญซีเกม สองศูนย์สองหนึ่ง อย่างสนุก หลังเอาชนะเจ้าภาพ สอง ประตู ในรอบชิงชนะเลิศเมืองฮานอยประเทศเวียดนามครับ หกตัวเต็งคึก อ่า ทิ้งทวนปราศัยใหญ่โกคะแนนนาทีสุดท้าย ก็เริ่มพวกพรุ่งนี้รัฐบาลแจงใช้ สามสิบ ล้านจัดเสวนาถามตอบโอ้นี้น่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหาก ไอ้แจง สามสิบ ล้านเนี่ยครับแหม จะสื่อสารถึงประชาชนต้องใช้เงินตั้ง สามสิบ ล้าน มันเกินไป มันเกินไป ถ้าจะเอาให้ดีก็รวมการเฉพาะกิจไปเลยครับ นั่นน่ะ ง่ายๆ กรมประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้ โอ้โห ใช้เงิน สามสิบ ล้าน ออร์แกไนเซอร์ไปกินนะฮะ <laughs> แล้วก็ต้องไปดูฮะหน่วยงานไหนใช้นะก็แบ่งกันไป สิทธิประกันตัวนะครับกลุ่มคอรยอจัดคาร์ม็อบจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปเรียกร้องขอสิทธิประกันตัวผู้ต้องหาคดีการเมือง ที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบพฤษภาคมขณะที่ศาลไต่สวน นางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ยี่สิบหก พฤษภานี้นะครับ ลงโมนายวิโรจน์สุริยเสนีเจ้าของร้านสุริยาหีบศพ เปิดเผยรายละเอียดถึง และความหมายของโลงศพ ของนักแสดงนางสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ นี่ท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสว่าไง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส รองผบตร และผอสปอสตร ทักทายประชุมอาชญากรรมทางไซเบอร์นี่นี่นี่คนนี้จับตาไว้เลยนะครับนี่ผบตรคนใหม่ฮะ ผมเคยสอนหนังสือแกที่ ตำรวจภูธรภาคสาม แปดจังหวัดตอนนั้นสอนให้ตำรวจแปดจังหวัดแล้วก็นี่ฮะแล้วก็เป็น คนแป้เนี่ยเป็นคนแป้ คนจังหวัดแป้นะ คาร์ม็อบชุมนุมหน้าศาล เรียกร้องสิทธิประกันตัวนะครับ สิทธิประกันตัวนี้เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะ ทำไมศาลยังไม่ให้คาร์ม็อบเคลื่อนขบวนเรียกร้องสิทธิประกันตัวสิบเอ็ดผู้ต้องหาคดีการเมืองยื่นหนังสือถึงศาล ประธานศาลฎีกาและอธิบดีศาลอาญาพศลุยหมอปลาแจ้งจับแล้วทั่วประเทศบุกรุก วัดใส่ร้ายพระประเดิมก่อนก้าวลงพัก บิ๊กปั๊ดสดุดีสั่งช่วยหนุ่มพลเมืองดีเกาะแท็กซี่ตามจับโจรจนตัว ตกเจ้าพระยาดับโอ้โหผบตรบิ๊กปั๊ดเสียใจกับครอบครัวหนุ่มวิวพลเมืองดีเกาะรถแท็กซี่ที่ไอ้คลั่งขโมยไปชนราว สะพานพระรามสามตกแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห นาทีชีวิตเจ้าที่ปั๊มหัวใจสาววัยสิบเจ็ดนักเรียนปวชสาม ถูกฟอร์จูเนอร์ฝ่าสัญญาณไฟเหลือง ชนรถจักรยานที่ขี่มาจนหมดสติกลางสี่แยกไฟฉายบางกอกน้อยก่อนรับส่งก่อนส่งรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชครับ อันนี้ก็หน้าหนึ่งข่าวสดนะครับเอามาดูหน้าสองหน้าสอง หน้าสองก็พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งผู้ว่าแล้วครับบทบรรณาธิการว่าไง เลือกโดยเสรี หลังเว้นว่างนานเก้าปีพรุ่งนี้ยี่สิบสองพฤษภาคม บางคนอับจนเล่นกติกาไม่มีทางไล่กวดก็งัดวิธีการ <laughs> สาดโคลนใส่ร้ายอ่ะ มาดูบรรทัดสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ทางที่ดีควรให้ประชาชนตัดสินใจเลือกโดยเสรีให้ ใครเป็นผู้ว่ากทมโดยไม่มีใครชี้นำบังคับหรือแทรกแซงใดๆ อันนี้น่าสนใจมากนะครับที่คุณวงตะวัน ทีมบก.ของข่าวสดเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ ว่ารัฐบาลจะใช้ฤกษ์รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภา เป็นวันเลือกตั้งนะครับเออ อ่ะมาดูว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง วันที่พรุ่งนี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมพร้อมสก และเลือกนายกพัทยาด้วยอ๋อพร้อมทั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยา เชื่อว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์สองพัทยาออกไป เต็มล้นคูหาหลังจากที่เสียสิทธิทางการเมืองกันมานานนับแต่รัฐประหารสอง ห้าห้าเจ็ดการรัฐประหารเป็นต้นเหตุริดรอนอำนาจของประชาชนนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภา เช่นเดียวกันเมื่อ แปด ปีก่อน ดังนั้นพฤษภาคมนี้จึงเป็นวันสำคัญ ประชาธิปไตยท้องถิ่น รวมทั้งเป็นวันครบรอบ แปด ปีของเหตุการณ์รัฐประหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย ถ้าถามว่าต้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นวันสำคัญอะไรก็ต้องตอบว่าเป็น ทั้งวันประชาธิปไตยในปีนี้และวันล้มประชาธิปไตยเมื่อ แปด ปีที่แล้ว อ่ะบรรทัดสุดท้ายเลยดีไม่ดีประเด็นการ เลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมอาจกระตุ้นให้คนนึกถึงรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด ซึ่งกระทบปากท้องคนไทยทุกวันนี้หนักหนาขนาดไหน ใครมีส่วนสนับสนุนประชาธิปไตยใครต่อสู้เพื่อปูทางให้เกิดรัฐประหาร อาจเข้ามีส่วนในการตัดสินใจพรุ่งนี้นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ แปด ปีที่แล้วยังคงแจ่มชัดในความรู้สึก ไม่ยอมเลือกหนทางประชาธิปไตยในการแก้ปัญหาเขายอมยุบสภา เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจกลับไปขวางการเลือกตั้งล้มเลือกตั้งทำทุกอย่าง เพื่อให้เป็นทางตัน เพื่อเข้าเงื่อนไขรัฐประหารหวังว่าวันพรุ่งนี้พอเห็นหีบบัตรเลือกตั้งเห็นประชาชน เข้าแถวใช้สิทธิ์ จะไม่มีใครเผลอเป่านกหวีดสั่งร้องคูหา เลือกตั้งกันอีกอ่ามาดูนะครับ ขอบคุณคุณวงตะวันนะครับนับถอยหลังศึกผู้ว่า ชิงผู้ว่านายก ผู้ว่ากทมนายกพัทยาชัชชาติหาเสียงที่สยามสแควร์ครับ คุณหญิงสุรารัตน์แม่ทัพใหญ่ ช่วยหาเสียงนะครับธเนศวงศา หาเสียงเข้าสารสกลทีปราศัยใหญ่ ปราศัยที่วงเวียนใหญ่นะครับพี่เอว่าไง เอสุชาชวีปราศัยย่อยลาดกระบัง อันนี้น่าจะพัทยานะ ปรเมศปราศัย ใหญ่โค้งสุดท้ายเลือกตั้งพัทยาสนธยาคุณปลื้มช่วยเวทีช่วยปรเมศธนาธร หาเสียงนายกโค้งสุดท้าย ไปดูหน้าไหนต่อมาหน้าเจ็ดครับตัดมาหน้าเจ็ด บนเส้นทางเรื่องรัฐประหารกับประชาชนในวันที่ยี่สิบสองพฤษภา อันนี้น่าจะคล้ายๆกับ อามาดู bottom line ดีกว่าบรรทัดสุดท้ายเป็นเป็นทางหรือไม่นะ ในการหาเสียงจึงไม่พ้นการ ยี่สิบสองพฤษภาคมรัฐประหารเมื่อมองไปที่เมืองพัทยาก็ประจักษ์ในการมาของบ้านใหญ่ เมื่อมองไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครก็ประจักษ์การมาของอัศวินและสกลที ล้วนเป็นผลงานอันเนื่องแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่เป็นการการตัดสินใจเลือกใครเป็นนายกเมืองพัทยา การตัดสินใจเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมจึง มีภาพ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลอยเด่นขึ้นมานะที่เป็นหัวหน้าคสช.เป็นผู้ลงมือทำรัฐประหารไม่ว่าตำแหน่งนายกเมืองพัทยาไม่ว่าตำแหน่งผู้ว่ากทมล้วนเป็น เรื่องการเมืองเป็นการเมืองไม่เพียง เพราะต้องการผ่านอำนาจและการตัดสินใจของประชาชนแต่หากสถานการณ์นำไปสู่การเปรียบเทียบอย่างแหลมคม ระหว่างประชาชนกับอำนาจเผด็จการครับ โอ้นี่ฮะประธานคาราบาวแดงนะ นี่ฮะคุณเสถียร เศรษฐสิทธิ์อ่ะมาดูนะ เพื่อ โอ้โหนี่เป็นคนเดือนตุลานะครับเกิดยี่สิบ ปัจจุบันเท่าไหร่ อายุเก้าสิบเจ็ดก็หกสิบแปดเนาะ เท่าประยุทธ์นี่ใช่ไหม ปริญญาตรีเป็นเจ้าพ่อคาราบาวแดงและหมอคงสมัย ร่วมเหตุการณ์หกตุลาปริญญาตรีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีสองห้าสี่สองทำธุรกิจโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงปีสองห้าสี่ห้าประธานกรรมการ คาราบาวแดงนะครับ คาราบาวตะวันแดงจำกัด ปีสองห้าห้าหกประธานกรรมการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน ปีสองห้าเจ็ดผู้บริหารสูงสุดคาราบาวกรุ๊ป เขย่าวงการธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังจากเจ้าของธุรกิจโรงเบียร์ร่วมลงขันแอดคาราบาวและณัฐชมัย เมื่อปีสองห้าสี่สี่ ปั้นแบรนด์คาราบาวแดงต่อกรสองยักษ์เครื่องดื่มชูกำลังค่ายโอสถ สภากับกลุ่ม ที ซี พี กระทั่งแซงขึ้นเบอร์สอง ขยายธุรกิจ ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค้าปลีกล่าสุดร่วมกับมติชนเปิดบูธบาวบุ๊กร้านหนังสือชุมชนใน ซี เจ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ลุยตลาดใหม่รับรองคาราบาวกรุ๊ป โอ้โหและยัง ไปจัด เป็นสปอนเซอร์แข่งฟุตบอลที่อังกฤษครับอือหือ คาราบาวครับนั่นก็สุดยอดจริงๆ คุณใบตองแห้ง อีกสองปีรัฐประหารเหรอ ไปดูอันอื่นต่อนะครับ อันนี้อะไรครับขอพร พลตำรวจตรีธนกร นันทมั่งคั่งผบก.สารนิเทศเป็นตัวแทนพลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบตรต้อนรับเม เมธิตาช่วยสิทธิ์มิสแลนด์สเคปอินเตอร์เนชั่นแนลเจียงใหม่ สองพันยี่สิบ ก่อนไป แข่งอะไรอ่ะแข่งประกวดนางงาม ที่มาเลเซียอ่ะมาดูหกตัวเต็งคึก หน้าหนึ่งนะ บิ๊กตู่ฉุน วิจารณ์งบเวทีถามตอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปเองเดี๋ยวผมทำคลิป โฆษณารัฐแจงเอกชนสปอนเซอร์อ่ะไหนดูดิมีใครบ้าง โอ้ปตทเหรอครับปตท จะแถลงนี้ก็ต้อง สามสิบล้านเหรอ แล้วเอาไปให้ใครอ่ะ สามสิบล้านจัดที่ไหน จัดที่ จัดที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์หรือ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ งดเซอร์ไพรส์เยาวชนเสี่ยงโควิด ใกล้ชิดดอนรับแขกต่างประเทศอ๋อขอให้ท่านดอนหายไวๆเนาะ ท่านดอนติดโควิดนะครับขอให้ไวๆ วัคซีนไปสี่เข็มละสธ พรรคเศรษฐกิจไทยเผยรับโหวตปีหกหก อันนี้อะไรเพื่อไทยซัดรัฐบาลอย่าใช้งบสืบอำนาจภูมิไทยสัญจรสสเพื่อไทยร่วมวงเอ้า ถ้าได้ศรีสะเกษยกจังหวัดโต้งนั่งรัฐมนตรี นิโรธซัดวิชามานดิสเครดิตเสียปุ้มเสียปุ้มคือใคร อ๋อพี่สุนันท์ เวชชาชีวะเสียปุ้ม ชูจุดยืนหนุนสมคิดยีตูเหรอจ๊ะ อุตมะรับปากไม่ร่วมสังฆกรรม สมชัยฟันธงเพื่อไทยแลนด์สไลด์ จับตาสองลุงส่งสัญญาณตีกฎหมายลูก เลือกตั้งซ่อมราชบุรีใช้สิทธิ์เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบคนชิงผู้ว่ากทม นายกพัทยาสี่นะครับ บิ๊กป้อมปัดเชียร์ผู้สมัครสกหกตัวเต็งทิ้งทวนพี่เอลุ้นบัวกทมอัศวิน อ้อนหยุดลังเลเทให้เบอร์หกชัชชาติสกลที วิโรจน์ก็คึกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปกันมี แฮชแท็กช่องสามเลือกตั้งผู้ว่านะครับกำลังแรง ขอบคุณข่าวสดครับขอบคุณรายการที่ทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมพิเศษสวัสดีครับ